นางเอกวาสนาดีเป็นสะใภ้หมื่นล้านงานแต่งนนนี่ณัชชาอลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่หรูหรามาก เป็นที่ฮือฮามากๆหลังได้เห็นภาพวิวาห์หวานของนางเอกสาว นนนี่ณัชชา ชูมัคเคอร์ กับเจ้าบ่าวสุดหล่อ แอคมี่ วรวัฒน์ นาคแนวดี นักร้องนำวง ดับเบิลดีฟ และนั่งแท่นผู้บริหารธุรกิจระดับหมื่นล้าน บรรยากาศในงานโรแมนติกและอลังการมากๆ หลายคนร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม แน่นอนว่าเป็นงานวิวาห์ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์จนหลายคนอยากรู้จักเจ้าสาวคนสวยแบบเต็มๆ นนนี่ณัชชา ชูมัคเคอร์ เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ด้านการศึกษาเธอเรียนจบระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในระดับปริญญาตรีเรียนจบจากคณะบริหารธุรกิจภาคอินเตอร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ